Super Idol 的笑容都没你的甜，八月正午的阳光都没你耀眼，热爱一百零五度的。
กูกูรอกูรอดูคนตาย ทำไมไอ้เหี้ยโมอยู่อวกาศทำไมไอ้เหี้ยโมอยู่ท้องฟ้าแล้วกูอยู่อวกาศว่า what the fuck เกิดกันคนละซีกโลก ขอแนะนำอ่าฟังและตั้งค่าการเพื่อรับประสบการณ์ที่ดีโมตั้งค่ากราฟิกสูงสุดเพื่อรับประสบการณ์ที่ดี
กูรู้กูรู้แล้วทำไมเข้าช้า
เกมโคตรเหี้ยเลย
โอ้โหแมป
โอ้
เฮ้ยกูยังไม่เข้าเลย
โอ้
มาแล้ว
อ่ะ กูยังไม่ได้เข้าเลยอ่ะ
พวกมึงมากันโหลด cutscene แล้วนะเฮ้ย
ยังไม่มา มากเลย
พ่อมึงอะพี่ดูดิ
โอ้มึงโคตร
มิกมาแล้วไอ้พวกตีโพสตายอยู่เนี่ย
จะรอด
มัวตีโพส
เหี้ยมึงนอน
ตัวเหี้ยเลยนะ
มีปืนด้วยเฮ้ยอะไรเนี่ยโกลเด้นเลยเหรอโอ้โหมาดิกูยิงหวยม่วงคนแรกเลย
ซันนี่ นี่มึงกดมึงกดแผนที่ดูซันนี่มึงกดแผนที่
กดแมป โอ้โห อยู่ไหนเนี่ยกูดูยังไม่มียังไม่เห็นมีกดเพลงไป
เดี๋ยวนะ ทำไมทำไมรถบัสเราเป็นอย่างนี้เมื่อกี้ยังสภาพดีอยู่เลย
ใช่นั่นแหละ
ไหนวะ เดี๋ยวพวกเราขี่รถแปดทางมาไม่ใช่เหรอไม่ใช่รถบัสสิบหกคน
รถแท็กซี่เฮียรถแปดทางเฮียอะไรสัตว์
อ๋อ
แตะทางวะ
เคยเคยเห็นไอ้ เคยเห็นเฮียม่วงลอยได้
มึงมึงยืนแตะตัวมัน
ขึ้นไป
มึงโดดเข้าไปแตะตัวมันทีนึง
กระโดดนะกระโดด กระโดดผลักลงมาแล้วก็เนี่ยเหยียบความสุขเลยเหยียบ
โอ้มาอุ้ยภาพสวยนะภาพสวยเดี๋ยวลองปรับกราฟิกสูงสุดก่อน
เฮ้ย นี่เคลียร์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 
เหยียบหัวเหยียบหัวเหยียบหัว
โอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้กระตุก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 
เหยียบหัวเหยียบ
อย่านะอย่าเด้งนะนะ
กระตุกเหมือนกัน
ปรับภาพเต็มเพื่อรับประสบการณ์โอ้
บอก
อ่ะ
โห
พี่หญิง
โอ้โห
อ่ะไอ้เหี้ยม่วงยังไม่มาอยู่
หญิง หญิงเห็นตรงโน้นไหม
ไอ้ม่วงก็ไม่ก็ยังเป็นที
โม
นั่นแหละพี่
โพสอยู่
ไอเฮียโมปรับภาพมืด
พี่ตรงนั้นอะไรอ่ะประกาศ
โมโมเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเปิดกราฟิกปรับภาพมืดก่อนปรับภาพมืดเปิดเปิดเต็มไว้ปรับภาพมืด
เดี๋ยววะ
ตายตายเฮีย
ไอ้ม่วงมายัง
อ้าวไปจะโมเดินช้าลง
กูบอกเลยรันไม่ไหวไอ้เหี้ย
พี่มืดแล้วไม่ใช่เหรอนี่พอเรามืด
โคตรลื่นเลย
เฮ้ยคิงคิงคิง
แล้วอีก เร็ว
คิง
นะ
สวัสดีครับทุกคนทุกท่านนะครับวันนี้อยู่นะครับมีทีเช่นเคยนะวันนี้ก็อยู่ในเกมผีนะฮะอยู่กับเพื่อนอีกพร้อมกัน พร้อมนะพร้อมตายเลยนะผม
หัวทราบ
<laughs> กูแอบอัดตั้งนานแล้วเว้ย
เฮียดี first impression
ป้าผมผมเองครับอันนี้
เอ็ด เพื่อนที่ท่านนะ
แบบนี้
อ่ะวันนี้ก็มีซันนี่นะแล้วก็เพื่อนผมมาขิงแล้วก็โมนะแล้วก็น้องมันม่วงนะที่ยังเป็นทีโพสอยู่นะ เดี๋ยวรอให้น้องมาก่อนก็ได้เดี๋ยวเราตอนที่น้องมาเลยกันฮะ
โอ้
ปล่อยปล่อยม่วง
ยิงเยี่ยมโมมัน
โอเคเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราทำการก่อนนะเดี๋ยวน้องมันม่วงเราก็ยืมทีโพสให้ซันนี่เฮตีนะฮะอันนี้เป็นแบบอะไรเพื่อนเป็นแบบแนวอะไรเพื่อนมึงแนะนำดิ
ไม่รู้น่าจะแนวเอาชีวิตรอดน่าจะ survivor horror มั้ง
อ๋อโอเค
มันมีซากคนแถวนี้ด้วยเหรอวะ
มีสตอรี่
คือแบบสู้ได้สู้สู้ไม่ได้ก็แค่หนีแค่นั้น
เฮ้ยมึงก็ชักดาบที่มึงเอาพกมาฟันดิ
เฮ้ย ไหนดาบอะ
ไอ้เฮ้ย
ไหนดูเป็นไม่ใช่ไหน
บ้านรูทรูทของได้ไหมรูทของได้ไหม
ไหนดาบอะ
เฮ้ยเอออาจจะได้นะไปดูดิไปดูดิ
บ้าน ท่าเดินแต่ละคนโคตรเหี้ยเลย
เฮ้ยผมมีปืน
ได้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 
เอาอีก
รู้ได้รู้ได้เปิดเปิดเข้าไปเปิดหวังว่าจะไม่เจอผี
เข้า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 
เปิดยังไง
ไปดู
เนี่ยนะ
ผี
ที่เพื่อเข้าสู่นายอำเภอฮะ
กดคลิกดิกดคลิก
ต้องไปเอาต้องไปเอาศพจากนายอำเภอหรือเปล่าต้องเอากุญแจจากนายอำเภอหรือเปล่า
ดีละ
ต้องเอา กุญแจในอำเภอ
ไม่
ไปไปค้นซากเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไปค้นให้เดี๋ยวพี่ไปค้นซากให้
หา
มีคาดด้วย
โอ้ขี้
อยู่ไหนอยู่อยู่ในห้องน้ำหมอไม่
ไงทางเข้าทางทางเข้าด้านหลังอาจจะเข้าได้นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เดิน พี่เดิน
เหี้ยอะไรเนี่ย
ไม่ได้ฮะ
หัวพ่อใครวะ
ฮะ
ไม่ห้านาทีโน พวกเราต้องหาทางหาที่แอบแล้วไม่พวกเราหาที่อยู่แล้วห้านาที
เฮ้ยพวกเฮ้ยพวกมึงอยู่ไหนพวกมึงอยู่ไหนถามก่อน
ตรงในอำเภอ เอ้ยตรงในอำเภอไม่มีอะไรเลยไม่ไม่ไม่มีกุญแจไม่มีกุญแจเดินเดินหาบ้านต่อ
เราอ่ะเอ้ยเราอาจจะต้องไปป้อมปราการนั้นไปหาไปหาดูป้อมปราการดิ
เฮ้ยแม่น้ำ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 ทุกคนแม่น้ำ
ตรง เดี๋ยวเดินรวมกันก่อน
แม่น้ำแม่น้ำ อุ้ยกระโดด
กูทำว่ายน้ำคนเดียว
ใครไปว่ายน้ำแล้วใครว่ายน้ำอยู่นั่นเนี่ย
ไอ้ม่วงมายัง
เยี่ยโมระวังตายเดี๋ยวมึง
หายไปแล้ว มันยังโหลดไม่เสร็จอะ
<laughs> เฮ้ยม่วงม่วงปิรันย่าแล้วม่วงปิรันย่าม่วง
ว่าย
ง่วงมาอยู่
เยี่ยโม
ไหนม่วงดูรู้พี่นโมไหนปริญญาถ้าฉลามมาออกเกมมาเอาตายคาที่
อุ้ยแล้ว
กดออกเกมกดออกเกมกูบอกเลยถ้ามีผีใต้น้ำกูกดออกเกมไอ้เหี้ยโมไปไปฝั่งนั้นเลยไปฝั่งนั้นเลยกูอยาก
พี่ได้
ได้ไง
นี่ไงอะไรเนี่ย
อ๋อมัน
ไอ้ม่วง
นี่ไงเครื่องซ่อมอะไรอ่ะนี่ไง
เฮ้ย
เอาอยู่ใกล้ๆแผ่นไม้เหรอ
ได้ผม
เอาพี่มิกเจอเฉยเปิดเลยเปิดเลยเปิดเลย
ดูดู
อันนี้อะไรเนี่ย
เปิดเลยเปิดเลยเข้าเลยเข้า
กดไม่ได้
ว่าแต่ใครเขา
เข้าเลยเปิดเลย
มันมันเป็นเครื่องซ่อมมันมันจะให้เราไปซ่อมอะไรสักอย่างไปซ่อมรถไหม
ทำรถเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้อันนี้นี่นี่นี่อันนี้อันนี้
ไม่ เปิดเปิดเปิดอันนี้เปิดอันนี้เปิดอันนี้แล้วเดี๋ยวเราพี่นโมก่อนพี่นโมไหนพี่นโม
ได้ไหม
ไอตัวนี้มีเครื่องซ่อมอะไรไม่รู้เก็บไม่ได้
ไม่ได้
พี่เก็บไปแล้ว
เหยับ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 ไม่ดับ
เนี่ยมีอันนึงอะตรงรถอะ
หรือว่าเปิดห้องนี้เปล่า
อันนี้เหรอ ทำอันนี้
บ้าน หลังบ้านนี้เปล่าพี่ลองเปิดนะ
เอ้ยเอ้ย
ส่องข้างหลัง
เฮ้ยไอ้เชี่ยโม่มาแล้ว
อะไรมีอะไรบ้างกุญแจ อะไร
อ้าว
อ่า
ลูกบอลวะ รถอะไรอ่ะมันคือว่าคาอะไรอ่ะ
เขียนหน้าจอก็มืด ทางอยู่เฉยฟอร์ร้อย
เอาจะเหรียญตาเฉยเอาอีก
อ้าว อ้าวจบเกม
เอาผ่านแล้ว
เฮ้ย
อ้าวเชี่ยไอ้คิงอยู่ไหน
ไม่
ไอ้เหี้ย
อะไรวะ
ไอ้คิง
พี่กูเจอผีลำโพงพี่
ไปเล่นเทปไปเล่นเทปมาไปเล่นเทปมา
ตรงไหน
ชิบหาย
น่ะอยู่ตรงนั้นน่ะ
เฮ้ยเจอมึงแล้วกูเจอมึงแล้ว
ลูกเจอมาแล้วลูก
กูเจอมึงแล้วคิงกูเจอมึงแล้วสวัสดีเพื่อนสวัสดีสวัสดีเอาไอ้เชี่ยไอ้โมนี่หว่า
ไปละจีไปละ
โมอยู่ตรงไหนโมวิ่งวิ่งวิ่ง
อยู่ไหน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 กันอยู่ไหนกัน
เปิดเปิดมาก็ได้
กูไปละ จีเกมเมอร์ไปละ ไปละบาย
ล็อกหาของ
อยู่ไหนลูก
เชี่ยเครื่องผมระเบิด
เจอแล้วเจอแล้วเจอใครไม่รู้นะ พี่มิกพี่มิกก็นั่นนะขาวๆเดินอยู่หน้าคุ้น
ไอ้เซ็งบาย
โม
เดินมาเดินมาเดินมา
โมวิ่งหนี
มาแล้วมาแล้ว
ผีอยู่ไหน
แต่เลนเฮเมื่อกี้เมื่อกี้มันจะมันมาที่บ้านเราอะไม่มันจะมาที่รถเรา มันจะกินในม่วงอะ
ไอ้ไอ้คิงอะไอ้คิงอะไอ้คิงอะ
อยู่ไหนแล้ววะ
ไม่รู้อะ
อ้าว
หาย
ไอ้ขิงอะ
ไอ้เหี้ยนี่หาตัวรอดผู้เดียวเหรอคนเดียวเหรอ
กำลังกำลัง ไม่ไม่เดี๋ยวกูเผลอเดินกลับมาที่รถชิบหายแล้ว
ใช่ปรับความสว่างแล้วมันมืดปะ
การเล่นเฮ การเล่นเฮตรงนั้นน่ะเอาขาง
เอาค้าง
อ้าว อ้าวเกมจบเกมเอา
เอา
วัดแล้ว
เอา
เอาเอาเอาไม่ผ่านเอา
ระเบิดเอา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 เกมกากเอา
เอาจบแล้วเหรอเอาเอาจบแล้วเหรอ
เฮ้ยเราเรา
อ่าโอเคตัดคลิปตัดคลิปเลยตัดคลิปเลย
หาของไม่ทัน
เอาจบแล้วเหรอ
ตัดคลิปครับเอา